ตามคำขอครับกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง รุ่นเล็กๆแบบนี้ครับแต่จอใหญ่ครับ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เรียกว่าใหญ่กว่ามือถือ เอส อี อะไรสักอย่างนะที่เปิดตัวมา สี่จุดเจ็ด นิ้วเท่านั้นเองนะครับแต่ที่สำคัญของมันก็คือเรื่องของราคานะครับ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง เปิดตัวมาที่ หมื่นสี่พัน ไม่มีทางครับ หมื่นหนึ่ง ไม่มีทางก็ต่ำหมื่นแน่นอน ห้าพัน อ่ะ ห้าพัน ห้าพัน ก็ไม่ใช่ ตัวนี้เท่าไหร่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมล่ะ ก็คุ้มอยู่นะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กราคาเบานะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำได้แล้ว พัดมาเยือนฟึบ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง รุ่นเล็กราคาเบาจ้า ถ้าเกิดจะฟ้องก็ไปฟ้อง ที่บริษัทนะ <laughs> ครับ ก็บอกว่าช่วงนี้นะครับ หลายๆคนเข้ามาถามหาสมาร์ทโฟนแบบรุ่นที่ไม่แพงมากมีไหมเผื่อเอาไปใช้ต่อเน็ต หรือว่าใช้แชทโซเชียลต่างๆนะครับ บางคนก็ซื้อไปเอาซิมมาใส่แชร์เน็ตให้กับพวกโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ วันนี้เราก็เลยนี่แหละตามคำขอครับกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง รุ่นเล็กๆแบบนี้ครับแต่จอใหญ่ครับ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เรียกว่าใหญ่กว่ามือถือ เอส อี อะไรสักอย่างนะที่เปิดตัวมา สี่จุดเจ็ด นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง แค่หน้าจอก็ใหญ่เบิ่มแล้ว ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แถมเป็นหน้าจอแบบ Infinity V นะครับผมตัดรูกล้องไว้นิดนึงตรงกลาง แล้วก็ขอบหน้าจอก็ไม่ได้หนามากนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย ตัวบอดี้นะครับก็จับง่ายสบายมือนะครับ ขนาดเล็กจิ๋วกำลังพอดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญของมันก็คือเรื่องของราคานะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมล่ะ ก็คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง กันนะครับผม หน้าจอพูดไปแล้วนะครับ ตัวกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็ชิปเซ็ตภายในนะครับ ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon สี่สามเก้า มาพร้อมกับ RAM สอง กิกะไบต์ และความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์นะครับ ถ้าเกิดไม่พอก็ใส่เมมเพิ่มเติมเอานะ ดีไซน์ตัวเครื่องก็มาแบบเล็กๆ
Okay.
บางเบานะครับผม ด้านบนจะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ถัดลงมาทางซ้ายของจอภาพก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ สไลด์มาอีกที่ด้านล่างฟึบไมโครโฟน พอร์ต ไมโคร ยู เอส บี นะครับ แล้วก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ เป็นปุ่ม power เอาไว้เปิดเครื่อง และลำโพงอยู่ไหน ลำโพงอยู่บริเวณด้านหลังครับ อยู่ตรงนี้ ส่วนด้านบนก็นี่ครับ
Okay.
เป็นกล้องแถมเป็นกล้องคู่ซะด้วย เซ็นเซอร์หลักในความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีตัวกล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอาไว้ช่วยในการถ่ายภาพ Live Focus นั่นเองครับ ถัดลงมาก็จะเป็น แอล อี ดี Flash หนึ่ง ดวงนะครับผม ก็เรียกว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง ตัวเล็กแต่ว่าก็ให้มาครบครันเหมือนกันทั้งเรื่องของกล้องหน้าและกล้องหลังคู่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot ด้วยนะ คือใส่ได้ สอง ซิม บวกช่องเติมเมมอีก หนึ่ง อัน เป็น Micro เอส ดี ตัวเครื่องรองรับ สี่จี นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ได้ อันนี้ก็ไม่ได้รองรับ Wi-Fi ห้า กิกนะครับ ก็ต้องบอกว่าตามราคา เห็นตัวเครื่องเล็กแบบนี้คนบอกว่า เอ๊ะ มันเป็น Android Go หรือเปล่านะครับ ที่หน่วยความจำเล็กๆ แล้วใส่อะไรไม่ได้มากนัก ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ สำหรับ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง นี่เป็น Android ตัวเต็มเลยนะครับผม มาพร้อมกับ Android สิบ ด้วย ทำงานบน One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจะมีทั้งฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ของ One ยู ไอ บางอย่างมาให้ใช้งานครับ แต่ก็บอกว่าไม่ได้ครบทุกส่วนนะก็มาดูเรื่องของหน้าตา ยู ไอ กันก่อน ก็ยังถือว่าทำงานได้โอเคนะครับ ความลื่นไหลใช้ได้อยู่
Okay.
นะปุ่มตั้งค่าต่างๆ shortcut เปิด Wi-Fi Bluetooth อยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็รองรับ VoLTE ด้วยนะครับผม แล้วก็มีพวกฟิลเตอร์ลดแสงสีฟ้าบนหน้าจอ เปิดปิดเน็ตได้นะครับ มีระบบประหยัดพลังงาน มีระบบเสียง Dolby Atmos สามารถใช้งานได้กับหูฟังนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีราคาแค่ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ในการแบ่งหน้าจอก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไง เปิดมุมมอง Pop up ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกแบ่งหน้าจอบนล่างได้นะครับ มุมมองแยกหน้าจอ เนี่ยครับแบบนี้เห็นปะ รุ่นเล็กแต่ว่าก็ทำงานแบบ multitask ได้เหมือนกัน ส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็สามารถทำงานได้สบายๆ ตั้งแต่เปิดกล้องถ่ายรูปอัพขึ้นโซเชียลต่างๆ Facebook ไลน์ ไอ จี นะครับ เล่นได้หมดไม่เจอปัญหาอะไรนะครับผมรวมถึงการ sync ข้อมูลต่างๆ เช่นพวก Gmail Calendar ก็มาครบนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างเรื่องของตัว ซี พี ยู กับ RAM นะครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหาตอนที่แบบเปิดเกมขนาดใหญ่ๆนะครับ เช่นพวก พับ จี หรือว่า อาร์ โอ วี เนี่ยเจออาการมันว่าโหลดช้านิดนึง รวมถึงถ้าเกิดออกจากแอปมาสลับไปแอปอื่น กลับมาต้องโหลดเข้าไปใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานใช้งานพวกแอปโซเชียลทั่วไปนะครับ Facebook ไลน์ แบบเนี้ยก็สลับไปมาได้อยู่ ถ้าสังเกตดีๆคือ
Okay.
เอ๊ะ หมุนไปหมุนมาแล้ว ไม่มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ไม่มีตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วทำยังไง อยู่บนหน้าจอหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีตัวเซนเซอร์สแกนนิ้วมือเลยนะครับ ทางด้านหลังเครื่องแล้วก็ส่วนที่อยู่บนหน้าจอนะ ถ้าเกิดอยากจะใช้งานปลดล็อกตัวเครื่อง ก็ต้องใช้ PIN เป็นรหัส หรือว่าใช้ตัว Face Unlock ครับ ใช้กล้องหน้าในการสแกนปลดล็อกได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องหนึ่งที่คิดว่าหลายๆคนต้องถามแล้วก็เม้นต์มาแน่นอนก็คือหน่วยความจำ สิบหก กิกเนี่ยพอหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า A ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเราเปิดมาปุ๊บยังไม่ลงอะไรเพิ่มเลยนะ เปิดมาใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ sign in ด้วยเนี่ยครับ ประมาณ เจ็ด กิก นะครับที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงแอปลงเกมอะไรเข้าไปเนี่ยก็ต้องคำนวณหน่วยความจำที่เหลือจากตรงนี้ดีๆนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมทดลองลงมาแล้วหนึ่งเกมคือ พับ จี เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ มาครับผม ลง พับ จี ไปหนึ่งเกมโหลด map มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หายไปบึบเลย เหลืออยู่ สามจุดสอง กิกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะลงพวกเกมแบบความจุเยอะนะครับ อย่างพวก พับ จี อาร์ โอ วี เนี่ย ก็อาจจะต้องนะครับเลือกลง patch ไม่ครบ คือเล่นแบบเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าโหลดพวก resource ต่างๆมาจนหมดเลยเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะครับ เนี่ยครับพอเรามาเช็คดู พอลง พับ จี นะครับ นี่ครับกินไปแล้ว สองจุดเจ็ดแปด กิกะไบต์นะครับ ก็ประมาณ สาม กิกนี่แหละ เอาแผกลบออกจาก เจ็ด กิกก็เหลือประมาณนี้นะครับผม ที่เหลือก็เป็นพวกแอปต่างๆที่มีการอัปเดตนะครับ เช่นอ่ะ Facebook ตอนนี้ก็ลงไปก็ สองร้อย เมก Google ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมก็ลองไปไล่ดูแอปไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ทยอยลบออกได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดูว่าจะเหลืออะไรเอาไว้ใช้บ้าง เพราะความจำมีค่อนข้างจะจำกัดจำเคียหน่อย ก็ต้องเลือกลงแอปและเกมที่เราเล่นจริงๆจังๆนะครับ ส่วนใครที่กำลังเล็งหามือถือถูกๆ
Okay.
แบบว่าเอาไปลองอ่ะขับรับแก๊ปได้หรือเปล่านะครับ ใช้ Google Map โอเคไหม ตัวนี้ก็ถือว่านำทางได้นะครับ มี จี พี เอส มีการระบุตำแหน่งโอเค แต่ว่าจะติดในเรื่องของการชี้ทิศ เพราะว่าในตัวเครื่องที่เรา test มาเนี่ย Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง จะขาดตัวของ Magnetometer ไป หรือว่าตัวใช้ระบุทิศเหนือทิศใต้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิด Google Map เข้าไปเนี่ย จี พี เอส มันระบุตำแหน่งเราได้แหละ แต่ทางที่เราหันหน้าไปอ่ะมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ คือมันจะไม่บอกเลยว่าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือทิศใต้อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราเดินไปหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปขับรถนะครับ ตัวแอปก็จะบอกว่าเรากำลังไปในทิศทางไหนนะ ถ้าเกิดไปทางตรงข้ามเราแค่กลับรถเท่านั้นเองครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพและการเล่นเกมนะครับ เราเห็นว่า เอ๊ะ ผมลง พับ จี ไปแล้วเล่นโอเคหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเล่นพอได้ <laughs> ไม่ได้บอกเล่นโอเคนะ คือเล่นพอได้นะครับ ที่กราฟิกความละเอียดน้อยสุดครับ หรือปรับไปซ้ายสุดเลยนะครับ ในของ พับ จี แล้วก็เข้าไปลองเล่นดู ก็พอวิ่งเล็งยิงได้บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ต้อง action หนักๆ วิ่งหลบกระโดดหนีเพราะยิงเขาไม่ทันเนี่ย ก็เริ่มเห็นแหละว่าตัวเครื่องมันกระตุกอยู่บ้าง ก็เลยไม่ได้เชียร์ว่าจะเอา A ศูนย์ หนึ่ง ไปเล่นเกมแบบไซส์ใหญ่ๆ อย่างพวก อาร์ วี พับ จี นะครับ แต่ว่าเล่นพวกเกม casual ทั่วไปนะครับ พวกเกมใช้สมองหรือว่าเกมแบบง่ายๆนะครับ อันนี้โอเค ไม่มีปัญหาอะไรครับ มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างก็ต้องบอกว่าตัวของ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวกล้องหน้าความละเอียดห้าล้านพิกเซลนะครับ ถึงว่าจะเป็นกล้องเดี่ยว แต่ก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง Live Focus นะครับ สามารถถ่ายภาพแล้วก็ปรับเบลอฉากหลังได้นะครับ เลือกได้ว่าจะให้เบลอมากเบลอน้อยแค่ไหน แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าได้ครับที่ความละเอียด Full เอช ดี เช่นเดียวกับกล้องหลังนะครับ อันนี้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล บวก Depth Sensor สอง ล้านนะครับ ตัวนี้ก็ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี เหมือนกัน ถ่ายภาพได้ มีโหมด Live Focus นะครับ มีโหมด Pro ให้เลือกปรับพวก ไอ เอส โอ กับ White Balance ได้นะครับผม แล้วก็มีโหมด Panorama สำหรับถ่ายภาพมุมกว้าง เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง กันเลยครับ ดูจากกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ถ่ายความละเอียดสูงสุดคือ Full เอช ดี นะครับ แต่นี่เป็นแสง Indoor อาจจะมี grain ขึ้นบ้างนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูข้างนอกกันเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเราไปดูกล้องหลังต่อด้วยแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็เป็นแสง outdoor นะครับของตัว Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหกโมงแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้สว่างมาก ก็ลองให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าตะกี้มันอยู่ indoor เลย อันนี้มีแสงข้างนอกมา ก็ภาพก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ส่วนนี้เป็นกล้องหลังครับขนาด Full เอช ดี นะครับผมลองเช็คดูผมลองดึงขยับขยับ ว่าระบบกันสั่นอะไรเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวลองมาดูเรื่องของการโฟกัสแบบ macro นะครับฟึบนี่เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเข้าได้อยู่นะ แล้วก็ออกเป็น Infinity นะครับเห็นว่าเลนส์ขยับอยู่แป๊บหนึ่งฮะปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ เข้า macro ออก Infinity นะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังของ Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ถ้าเกิดจะถามว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเหมาะกับใครซื้อไปทำอะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนเครื่องแรกๆของลูกหลานของเรานะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก สามพันสองร้อย บาทได้ Samsung ไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบเป็นเครื่องสำรอง เห็นหลายคนถามหาพวก hotspot Wi-Fi เอาไปแชร์เน็ตนะครับ ราคามันก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาทเหมือนกัน ก็ซื้อ Samsung เอ ศูนย์ หนึ่ง ไปเลยไหม ก็แชร์ Hotspot ได้เหมือนกันครับก็ลองไปเลือกดูแล้วกันว่าจะยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็เริ่มวางขายแล้วนะครับผมสำหรับ เอ ศูนย์ หนึ่ง มี สอง สี คือจะเป็นสีดำตัวนี้กับอีกสีหนึ่งคือเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ในกล่องมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฟึบ เอ ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ ในกล่องก็ จะมีตัวสายชาร์จ Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็หม้อแปลงชาร์จไฟที่ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็หมดแล้วแค่นี้เลยครับสำหรับตัว
Okay.
Galaxy เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มาเครื่องสายชาร์จแล้วก็หม้อแปลง สาม อย่างเด้อ สำหรับ Galaxy เอ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็เป็นตัวแรกสำหรับมือถือราคาประหยัดของเรานะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีใหม่อีกหลายรุ่นนะครับผมเรียกว่าไล่มาตั้งแต่ เจ็ดพัน หกพัน ห้าพัน สี่พัน สามพัน แล้วก็ต่ำกว่า สามพัน ก็มีด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe droidsans ด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เทปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ